มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แจ็คกี้ ชาเคอลีน สมัครชิงตำแหน่งเป็นลูกสะใภ้แม่กุ้ง ชัดเจนมากๆสำหรับนักแสดงสาวสายฮาแม่น้องบองหรือว่าแจ็คกี้ ชาเคอลีนนะคะ หลังจากที่ล่าสุดแจ็คกี้เพิ่งจะอัดคลิปแนะนำตัว ยื่นใบสมัครเป็นสะใภ้เจ๊กุ้ง แม่ของพระเอกหนุ่มเกรทวรินธรนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะประกาศหาลูกสะใภ้คนโตให้กับลูกชาย และหนึ่งในผู้สมัครอย่างแจ็คกี้นะคะ ก็ชัดเจนประกาศชอบหนุ่มเกรทมาตั้งแต่แรกๆค่ะ ซึ่งทันทีที่แจ็คกี้โพสต์คลิปลงอินสตาแกรมนะคะ ก็มีแฟนๆนะคะ เข้ามาคอมเมนต์เชียร์แจ็คกี้กันเยอะมากๆค่ะ รวมไปถึงหนุ่มเกรทวรินธรนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของแจ็คกี้ด้วยว่า ฮ่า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 แจ็คกี้ แล้วคนก็ช่วยกันกดไลค์ขอให้หนุ่มเกรทใจอ่อนนะคะ โดยเฉพาะเหล่าดาราด้วยกันที่เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากๆ เช่น อาเล็กธีรเดชนะคะ คอมเมนต์ว่าสุดค่ะ น้ำตาลพิจักขณานะคะ คอมเมนต์ว่าเพื่อนสวยมาก ใส่ทองขึ้นมากๆ อารามตาไม่ไหว แพงมาก ยิ้มเก่ง ขายของเก่ง เจือยแจวเก่ง เสียงหวานกว่าน้ำตาลน้ำอ้อย ได้เป็นสะใภ้ค้าขายรุ่งเรืองแน่นอนค่ะ ด้านมะปรางวิราการคอมเมนต์ว่าเหมาะเป็นซ้อนะ น้ำชาชีรณัฐนะคะ คอมเมนต์ว่าฮ่าฮ่าฮ่าโยเกิร์ตนะคะ คอมเมนต์บอกว่าให้เผื่อไม่เห็น ด้านจอรินีนะคะ คอมเมนต์ว่าสุดมากค่ะฮ่าฮ่าแจ็คกี้ ทั้งสวยทั้งตลกแถมกองเชียร์เยอะขนาดนี้นะคะ เกรทจะไม่คิดใจอ่อนบ้างเหรอจ๊ะ แจ็คกี้ ชาเคอลีนค่ะ สมัครชิงตำแหน่งเป็นลูกสะใภ้แม่กุ้งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ